โอ้
มีแต่ปลาตาย
บ่ได้มายามเบิดคืนมีปลาซิวเนาะบ่ละ
สบายดี พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหากินหาอยู่เนาะฝนตกพี่น้อง ตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ลาวใต้เฮาเอ่อฝนตกเบิดคืนเนาะแต่ว่าก็บ่แห้งก็พอหาว่าเพิ่นตกหั้นแหละยิบยับยิบยับอยู่เนาะมื้อนี้ก็หนุ่มนิ่มกับมีนาเพิ่นมายามแยงเนาะก็ว่าสิมาถ่ายเอาเพิ่นยามยามแยงยามโตงหั้นล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ที่แคมนาของเฮาเองเนาะยามเลยลูกมาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิได้ปลาซิวหลายอยู่บ่มื้อแลงวานนี้หั้นก็มายามเนาะก็ได้อยู่ส่ำถ้วยน้อยหนึ่งแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้อั่นบ่ทันได้อั่นเฮ็ดอ่อมให้เพิ่นซ้ำดอก นี่คันได้ไปก็สิได้ไปตื่มกันเนาะก็สิเฮ็ดอูให้เพิ่นกินเช้าเนาะเบิ่งเบิ่งลูกมันมีอยู่บ่เบิ่งแนมเบิ่งคือมีปลาซิวเนาะน้องนุ่มนิ่มเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดมื้อนี้เป็นผู้ยามโอ้
มีแต่ปลาตาย
บ่ได้มายามเบิดคืนมีปลาซิวเนาะบ่หลายซ้ำพี่น้องเอ้ยปลามันตายเบิดเบิ่งหนึ่งนี่เบิ่งเดือนก่อนนี่มันแดงมันแดงปลาก็ตายปลาตายในปลาขอนั่นแหละเขาเจ้าก็มาเอาไปเอ่อเอาไปสะเนาะ
ใช่ เสือกเลย
เบิ่งปลาขอนปลาน้ำแห้งหั้นมันก็ขอนมันก็เฮ็ดให้ปลาตายแล้วก็นี่เพิ่นก็สิมัดไว้คืนเนาะเพื่อว่าสิมายามเทื่อหน้ามัดแน่นๆเด้อลูกตอนนี้ก็ฝนตกแยบๆแยบๆอยู่แต่ก็บ่แห้งพี่น้องได้ยินว่าน้ำคลองขึ้นแห้งอีกแล้วสงสัยว่าน้ำมาแต่ทางเหนือไปเมื่อไปเมื่อเลือกเอาไปอันเฮ็ดอ้อใส่กับ
ปิ้ง
มีปิ้งอีกบ่ลูก
สองโต
ใส่เฮ้ยปิ้งตัวบักใหญ่
มึงเอาออกก่อน
สองตัวพี่น้องอุ้ยเอาออกก่อนลูกเอาออกก่อน ก็มีปิงเนาะพี่น้องเนาะมันก็ปฏิเสธบ่ได้ เราใส่ตรงใส่แยงปิงมันอยู่กับธรรมศาสตร์ ปิงมันก็อยู่กับปลากับหอยหั่นล่ะ เอามันออกเงียงติลูกเงียงติ มายามยามใดก็พอแต่ปิงเพิ่นว่า เพิ่นเอาเหยืองเพิ่นดุๆก็ได้เพิ่น เฮ้ยตัวบักยาวซะ หืมเดี๋ยวสิฉีดไปเลยติ คอยเนี่ยติลูก พูน ตัวบักยาวซะเป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย อีปิง เอาออกอีกลูกเอาออกอีก มายามใดก็เห็นปิงฮะ คันว่าจับคนแท้ๆนี่อุ้ยจะเป็น คือสิห้องตายแวะแวะ
หืมบ่ออกมันจับกระขู่
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อไปยามโตงเนาะก็บ่ได้ หลายเนาะ ได้ปลาเล็กๆน้อยๆ ก็ฝนตก ปลามันก็บ่หลาย ปลามันอยากเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยมันแล้ง มันแล้งเบิ่งอ่าเดือนก่อนนี่ที่แล้งแท้แล้งว่าปลาก็ขอดปลาก็ตาย น้ำก็บ่มีเนาะคนก็ ไปหากิวหากินตามธรรมชาติคือกันกับเฮานี่ล่ะเขาก็ไปสะไปอิหยังมันก็ตายเบิดบัดฝนตกมาทีนี้ก็บ่มีน้ำเออบ่มีปลา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องให้กินครัวบ้านๆในเด้อเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
มันโมเมนไม่ ฮะ